สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ รักเมืองไทยเป็นรายการที่อยากจะให้ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและก็พัฒนานะคะในทุกๆจุด โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก็ เรียกว่าใกล้จะถึงช่วงเทศกาลที่ทุกๆคนจะใช้เวลาของปลายปีให้มีค่าที่สุดนั่นก็คือการที่จัดการท่องเที่ยวในเรื่องของการไปหาที่ที่สวยงามธรรมชาตินะคะ บางทีก็ไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในพื้นที่ต่างๆ แต่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ในช่วงที่เราขับรถไปจากกรุงเทพไปถึงนครราชสีมา พื้นที่ตรงนี้ค่ะ มีการจัดงานขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมถึง สาม มกราคมค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ วันนี้กับโครงการดีๆที่ชื่อว่าดอกไม้บานอีสานม่วนชื่นค่ะ วันนี้นะคะเรามีวิทยากรที่เป็นเรียกว่ากูรูในพื้นที่นะคะ ท่านทั้งสองได้ให้เกียรติมาร่วมในรายการนะคะ ท่านแรกคุณ พันชนะวัฒนเสถียรนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณนิกรศรีวิไลนะคะ ท่านเป็นอุปนายกฝ่ายธุรกิจร้านอาหารของสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะพี่เต้สวัสดี
ครับ
และท่านผู้ชมคะวันนี้บรรยากาศของที่ในห้องส่งเรานะคะ
ค่ะ
จะมี สิ่งที่ประดับที่มันรู้สึกจะแบบ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะจะเข้ากันหรือว่าจะเป็นกิมมิคนะคะ มีเบอร์เกอร์แต่ว่ามีปืนด้วย
ครับ
สัญลักษณ์ของเขาใหญ่ก็คือปืนนั่นเองใช่ไหมคะค่ะ
เป็นสไตล์คาวบอยครับ
อ่าทีนี้พอเมื่อกี้เราพูดถึงดอกไม้บานอีสานม่วนซื่นนะคะเรียกภาษาอีสานอีสานม่วนชื่น ตรงนี้ค่ะชื่อของงานเนี่ยอีสานแสดงว่าเราเริ่มเข้าสู่พื้นที่แต่อีสานและนครราชสีมาเขาใหญ่ก็ใช่ใช่ไหมคะฉะนั้นขอเรียกพี่เต้นะคะพี่เต้พี่เต้เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าทำไมมันใช้อะไรชื่อที่มันออกมาแล้วมันเป็นมีทั้งความความสวยงามแล้วก็มีความสดชื่นอยู่ในในชื่อของงานครั้งนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะขออนุญาตนะคะก็คือในปีนี้ค่ะเพราะว่าเอ่ออากาศหนาวเร็วตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วแล้วก็ผู้ประกอบการก็
ค่ะ อืมใช่ช่วงนี้เย็นเลยค่ะ อือฮึ
ทยอยกันปลูกดอกไม้เตรียมรับไว้
ค่ะ
ก็จะไล่ไปเลยก็มีตั้งแต่ดอกทานตะวันที่ไร่มณีสอนแล้วก็เลยไปจนถึงฟาร์มจิมทอมสันที่จะเปิดฟาร์มในวันที่ห้า เอ่อธันวาคมนี้
ก็พื้นที่หลายร้อยไร่อยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นนับเป็นพันไร่แล้วก็ปีนี้เขาจะมีการที่คล้ายๆว่าให้ทุกวิ่งลงไปถ่ายรูปกันใน
ค่ะ
ในในพื้นที่ได้เลยใช่ในทุ่งเลยก็เป็นพิเศษ
ดงของ ดอกไม้อ่าในทุ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากมาเชิญชวน
ค่ะ
ค่ะว่าก่อนจะไปที่ปักธงชัยเนี่ยให้แวะปากช่องประตูสู่อีสานซะก่อน
นี่นะคะ ค่ะ อืม ก็จะได้สัมผัสอย่างที่เห็นในภาพนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นทุ่งดอกทานตะวันค่ะ
ใช่
ก็ไม่ นอกจากเป็นดอกทานตะวันแล้วเนี่ย ดอกนี้ก็ยังเอาไปทำทางด้านผลิตภัณฑ์ทางด้านเม็ดทานตะวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาเขาก็มีทางทางฟาร์มเขาก็ทำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อให้เกิดการจ้างงานในชุมชนมากมายนะคะ
อืมค่ะ
แต่ทีเนี้ยทางทางฝั่งเขาใหญ่เองเนี่ยเราถือว่าเราเป็นเจ้าบ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใครไปใครมาเนี่ยตั้งแต่เส้นถนนมิตรภาพนะคะก็ต้องแวะเราก่อน
ใช่ครับ
ธนรัตน์ อ่า เป็นถนนเส้นหลัก
ใช่จะก็คือเข้าเข้ามิตรภาพแล้วก็เลี้ยวถ้าไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็แวะเข้าเส้นธนรัตน์ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยเลี้ยวออกไปทางวังน้ำเขียวซ้ายเข้าไปไปปักธงชัย
ค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนไปเที่ยวเขาใหญ่นี่ไม่ได้ไปเอาอากาศนะคะ
ครับ
ไปหาอาหารอร่อย
ใช่แล้ว
ใช่
ทาน
พี่นิกรเรามี
ครับ
ค่ะ
ตามมาตรฐานสาธารณสุขด้วยต้องให้
ใช่ครับ
ค่ะ
พี่นิกรแนะนำ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เห็นตรงนี้ ขอโทษนะคะ ถ้า
วันนี้เป็น
เอ่อ กลิ่น กลิ่นนี่เข้ามาตลอดจมูกเตะ
ใช่ครับเตะจมูกเลยใช่ไหมครับ
หอมตลบอบอวนในห้องส่งเลยค่ะ
ครับ วันนี้ที่เอามา
ค่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพูดกันภาษาเล่นๆในในชมรมหรือเออในสมาคมในเพื่อนๆในกันว่าเป็น
ค่ะ
อาหารท้องถิ่นของอ่าเขาใหญ่นะฮะคนที่ไปเขาใหญ่เนี่ยก็จะมีความหลากหลายเพราะว่าร้านอาหารของเราเนี่ยมีความหลากหลายนะมีตั้งแต่อ่าไทยลาวจีนเวียดนามญี่ปุ่นไปถึงเยอรมัน
อือฮึ ค่ะ มีทุกมีทุกเชื้อชาติเลย
นะฮะเยอรมันก็คือ
ใช่
เป็นลาวเป็นลาวก็
ขาหมูเยอรมัน
ด้วย
มี <chuckles> นะ
ใช่
<laughs>
คะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับคือ
ก็ก็ถือว่าตรงนี้อะค่ะกลายเป็นจุด เพราะว่าใกล้กรุงเทพสำหรับคนกรุงเทพที่
ใช่
Long weekend นะคะหรือวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะไปเที่ยวกัน
ใช่ ใช้เวลานิดเดียวเอง
แล้วก็ตรงนี้ที่ ที่เราจะบอกว่ามี จะมีงานใหญ่
ใช่ค่ะ
นะคะใจตรงช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
เขาใหญ่มาราธอน
อ่า นี่ก็รวมพลคนเป็นหมื่น
<chuckles> ใช่
แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
ที่นักวิ่งตอนนี้ก็ทราบมาก็
ใช่
เจ็ดพัน กว่าคนแล้ว
ใช่
แล้ว
ผู้ติดตามผู้ติดตาม
Family ครอบครัวผู้ติดตามอีกเท่าไหร่
ถูกต้องปกติเวลาเราคำนวณเนี่ยยังไงเราจะคูณด้วยสามเพราะฉะนั้นถ้านักวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพัน คูณสามก็ สองหมื่น กว่าคนที่ลงไปจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ค่ะที่พักตอนนี้ก็
ค่ะ อือฮึ เต็มหมดแล้ว
แน่นแน่นแน่นแต่น่าจะยังพอมีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าไม่มีก็กางเต็นท์แล้วกันนะคะ
ค่ะ <laughs> ได้เลย
แต่จริงๆตรง เอ่อ เรียกว่าโครงการเขาใหญ่มาราธอนก็เป็นจุดอันหนึ่งที่ดึงคนนะคะ
ค่ะ
ที่จะกรุงเทพหรือ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในรอบๆ แต่บางทีไม่ใช่รอบๆอย่างเดียวนะคะ ภาคเหนือภาคใต้ก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกัน
เห็นเห็นปีนี้มี expat ชาวต่างชาติก็มาวิ่งด้วยนะคะ
ใช่เยอะเลยค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการอันหนึ่งที่ เอ่อ ต้องเรียกว่าท่านนายกสมาคมต้องออกแรงในการที่จะทำไงให้คนมาแล้วต้องมีความสุขใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ต้อง ต้องถามว่าวันนี้ความสมบูรณ์ของพื้นที่เขาใหญ่ ที่ในฐานะที่พี่เต้มารับตำแหน่งนายกสมาคม มีตรงไหนที่เป็น เอ่อ ไฮไลต์ที่อยากจะชวนให้ทุกๆคนได้ไปสัมผัสบ้างอะคะ
คืออันดับหนึ่งเลยก็ต้องขึ้นอุทยานค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยเอ่อธรรมชาติฟื้นฟูมากๆเลยค่ะพี่ก้อยแล้วก็เอ่อสัตว์ป่งสัตว์ป่านี่เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากที่เราจะได้ขึ้นไปเที่ยวอุทยาน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ใกล้ชิดธรรมชาติอันนี้ถือว่าเป็น
อือฮึ
next normal ของแท้ แล้วก็อากาศปลอดโปร่งก็คือไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่อง
ค่ะ
social distancing ใดๆใช่ค่ะอันดับเขาว่ากันว่าอันดับเจ็ดของโลก
ก็โอโซนติดอันดับโลกนะคะ
อันดับเจ็ด
ค่ะ
นะคะ
ใช่
ค่ะก็ต้องช่วยกันรักษาระดับตรงนี้เอาไว้
ใช่ ค่ะ
ครับ
นะคะใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยส่วนตัวแล้วก็จะแนะนำทั้งในกรณีที่ขึ้นอุทยานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนกลางคืนก็มี
ค่ะ อือฮึ
Night Safari
ก็ไปส่องสัตว์กันแบบอย่างเงียบๆให้เขาจะได้ไม่ตื่นนะคะ
ค่ะแล้ว แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสอดรับกับนโยบายรัฐที่จัดทำ
ค่ะ
Thailand Biennale ที่โคราชเราก็มีงานสองชิ้นชื่อชนบทบรรเลงหนึ่งสองเนี่ยติดตั้งอยู่ที่ที่ว่าการหน้าที่ว่าการอำเภอปากช่องแล้วก็มีที่เค
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้ติดตลอดไปหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นช่วงเทศกาล
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่คิดคิดว่าเอ่ออยู่ตลอดไปค่ะแต่ว่าวันก่อนท่านผู้ว่าไปเปิดแล้วก็เพราะว่า
ค่ะ
Thailand Biennale เนี่ยจะเปิดงานปีหน้าในช่วงมิถุนาใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้เนี่ยเขาใหญ่ปากช่องเองเนี่ยมันมีสภาพของการเป็นเมืองที่เป็นเมืองศิลปะ
อือฮึ
ค่ะก็มี art museum หลายแห่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองเก้าหอศิลป์พิมานทิพย์เอ่อแล้วก็มี art museum สำหรับภาคกลางคืนก็มีในตั้งเป็นเรือนไม้สมัยรศหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่
อืม
แล้วก็มีของสวนซ่อนศิลป์ด้วย
ที่ ใช่ใช่
อยู่ที่อ่า
อืม
ก่อนถึงมวกเหล็ก
ก่อนอ่าเลยเลยมวกเหล็กมาหน่อยหนึ่ง
เมื่อตรงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าขับไปเนี่ยถ้าสังเกตเห็นเห็นพระขาวอะ
อือฮึ
ใหญ่ๆอยู่บนภูเขา
อ๋อค่ะเห็น
ใช่
เข้าไปตรงนั้นนะสวนซ่อนศิลป์
ค่ะ อือฮึ เมื่อกี้พูดถึงเรือนไม้ที่
ค่ะ
รศ. หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่คือยกมาจากที่
ค่ะ ค่ะใช่อันนี้อันนี้อยู่ที่ภูวนารี
สมัย
ภูวนารีรีสอร์ท
รีสอร์ทแล้วก็เปิดเป็น
อ๋อค่ะ
ที่ที่เต้อยากเชิญชวนมากๆเลยคือเปิดเป็น Night Museum
อืม
แต่เขาจะมีนำชมพร้อม
ไนท์นี่คือหลัง
กลางคืน
หลังเที่ยงคืน
เอาไหม
<chuckles>
<laughs> ตอนค่ำๆแบบว่าทานอะไรเสร็จแล้วก็ไป
ค่ำๆอ๋อก็ไปย่อยอาหารก็ไปเดินชม
กับ ค่ะ
ค่ะ
กับอีกกิจกรรมหนึ่งที่คิดว่าใหม่สดมากๆคือดูดาวค่ะ
ค่ะ อืม
เขาใหญ่นี่ท้องฟ้าเหมาะแก่การดูดาวมากๆค่ะแล้วในปีนี้ก็จะมีดาวพิเศษโคจรมาแบบเป็นแบบหกร้อยปีโคจรมาครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ดูดาวค่ะ อือฮึ ค่ะ แต่ตรงนั้นก็จะมีกล้องส่องดาว ดูดาวให้ใช่ไหมคะ?
คือตอนนี้เนี่ยทางสมาคมเนี่ยทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยส สถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็จะเปิดโครงการนำร่อง
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็อบรมมัคคุเทศก์ในท้องถิ่นเพื่อให้สามารถช่วยดูดาวแล้วก็เป็นการสร้างงานให้ผู้ประกอบการได้ด้วยหรือคนที่ตกงานจากการท่องเที่ยวค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ พูดถึงมัคคุเทศก์นี่คือวันนี้เราส่งเสริมน้องๆเยาวชนกันด้วยไหมคะ?
ค่ะ ส่งเสริมค่ะใช่
ที่ค่ะ
ส่งเสริมครับ
เพราะว่าจะว่าไปร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ย
อะฮะ
เราต้องการ เอ่อ เด็กๆ ค่ะ
เด็กๆ มาฝึกงานนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะเราก็ทำงานค่ะ
ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะจริง ๆ พีกนี่น่าจะอยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ พอพีกปุ๊บเนี่ยบางทีจันทร์ถึงศุกร์อาจจะไม่ได้ต้องการคนที่จะมาช่วยงานเยอะมาก
การจัดการ ร้านอาหารในเขาใหญ่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความพิเศษกว่าที่อื่นเยอะเลยครับ
คือ
<chuckles>
เอ่อส่วนมากเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ไปเนี่ยไปเห็นร้านอาหารเขาใหญ่เอ่อโอ้โหดูแล้วมันคึกคักอืม
ค่ะ อือฮึ
อยากจะมาทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วในการบริหารการจัดการจริงแล้วมันยากมากเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
อืม
วันวันธรรมดาวันจันทร์นี่ยังพอได้อังคารพุธพฤหัสพฤหัส
ค่ะ เหงา
เขาเรียกว่าพฤหัสบดีนะ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> แล้วจะมาอีกทีก็เป็นวันศุกร์เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้สาม
ก็ก็ศุกร์ก็จะ
ค่ะ
วัน
เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
สามสามวันเนี่ยเป็นวันที่เอ่อจะต้องบริหารให้ดี
ค่ะ พักร้อนแล้วกันอะฮะ
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็อาจจะมีมี
ถ้าถ้าถ้าได้น้องๆมาช่วยอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่า
ค่ะ ก็อาจจะมีหลุดมาบ้างนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เขาไม่อยากเที่ยวชนกับคน
ค่ะ
ที่ต้องเจอผู้คนเยอะ ๆ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ว่ามันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ วันที่มันสามารถที่จะเดินทางมากับครอบครัวได้ ก็จะต้องเป็นวัน
ครับ
ใช่
หยุด Long weekend ยิ่งถ้าเกิดทาง
ค่ะ
เอ่อ พี่กรณ์นะคะได้สนับสนุนน้อง
ครับ
ๆ เยาวชนในพื้นที่นะคะ นักศึกษาให้มา อย่างน้อยก็มาดูแล มา เอ่อ จัดการเสิร์ฟ มารับออร์เดอร์ หรือได้มาเรียนเป็นกุ๊ก อ่าจะได้ทำอาหารอร่อย
ครับ
ๆ อย่างคุณกรณ์ที่เปิดร้านตรงนี้ขึ้นมา
สี่สาขานะคะเนี่ย
อา
เฟื่องฟูมาก
ใช่ใช่ค่ะ
คือคนอื่นเขาปิดเอา แต่ว่าพี่
ค่ะ
ช่วงโควิดนะไม่รู้ทานยาอะไรผิดนะก็เลย
พี่นิกรนี่เปิดใหญ่เลย
ๆเหรอคะ
สู้แหลกเลยครับ
ปรากฏว่าขายดิบขายดีเลยเลยค่ะ สเต็กตัวพ่อนะคะ
<laughs>
ถ้ามาเนี่ยต้องแต่งตัวแบบนี้ เสียดายไม่ได้ให้ยืนดูนะคะ
ใช่
แต่ว่าเป็นชุดที่แบบว่า
ใช่
เอ่อ โทษนะคะ อันนี้ผ่านการศึกมาเยอะมาก
ใช่
ใช่ครับ
<chuckles>
<chuckles>
ในการทำอาหารอย่างแท้จริง อือฮึ
ครับครับ
ไฟแรงค่ะตอนนี้
แล้ววันนี้อาหารนอกจาก เอ่อ จริง ๆ แล้วคนไปที่เขาใหญ่ก็มักจะชอบทานสเต็กกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสเต็กลาวก็ทานด้วยนะคะ เป็ดร้านเป็น
คือที่ร้าน ร้านเป็นลาวจะไม่มี
ค่ะ
ไม่มีสเต็กค่ะ เราปล่อยให้
ค่ะ
เอ่อร้านอื่นๆใช่แต่ว่าที่อยากแนะนำก็จะมีตอนนี้ที่เราทำ
จะเป็นอาหารอีสาน อืม
list มา
ค่ะ
เอ่อ แนะนำที่เป็นมาตรฐานสาธารณสุขตอนที่ชาไปตรวจอะนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีไล่มาตั้งแต่
อือฮึ
Dairy Home ฟาร์มโชคชัย
ค่ะ
ร้านสเต็กตัวพ่อ ครัวน่านน้ำหรือว่าถ้าชอบอาหารใต้ก็ครัวบินหลา
อือฮึ อื
ครัวเขาใหญ่ค่ะ
ม ค่ะ
แล้วก็ Queen Bakery มี
ก็เนี่ย
มีเยอะแยะเลยค่ะให้ให้
ก็ดูดูเมนูแต่ละที่นะคะ ถ้าอยู่
<chuckles>
ท อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะไม่รู้จะครบ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ครบทุกร้าน
ครบนะคะ
ไม่ครบ
หรือเปล่าอะฮะใช่ไหมคะ
เพราะว่ามีร้านกาแฟใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยม คือคนก็จะไปเช็คอิน หรือว่าไปอยู่ที่ในทุ่งนาเนาะ ร้านกาแฟ
เอ่อหาจุดถ่ายรูปแล้วก็ส่ง่แชร์
ใช ค่ะ
ใคร
กัน
ค่ะ
ใครสามารถทำจุดถ่ายรูปดีๆเนี่ยตอนนั้นจะอยู่ไกลจะอยู่ลึกจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็จะไป
ทุกคนก็จะตามไป ก็จะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้ขึ้นนะคะ
ใช่
ครับ
แล้ววันนี้พูดถึง เอ่อ หลังจากโควิดแล้วสภาพของเขาใหญ่กลับมา
<chuckles>
ฟื้นดีขึ้นหรือยังคะเนี่ย
ต้องโดยจากที่เรา เอ่อ สำรวจจากผู้ประกอบการนะคะของจากสมาคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็พบว่าดีขึ้นด้วยปัจจัยหลายอย่าง
อืม
หนึ่งก็คือโครงการของรัฐ ไม่ว่าจะเราเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็คนละครึ่ง อันนี้
อืม
อันนี้เห็นผลชัดเจน ข้อที่สอง เขาใหญ่เองเนี่ย เขาใหญ่ปากช่องเนี่ย อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ค่ะ
การเดินทางแค่เพียงไม่เกิน สอง ชั่วโมง ยกเว้นช่วงเทศกาลและรถติด
อือฮึ
แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ได้รอเที่ยวช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าด้วยนโยบาย work from home ที่ยังใช้อยู่ในส่วนบริษัทเอกชน
อือฮึ
แล้วก็ที่เราเห็นก็คือว่าจะมีมาเป็นโต๊ะใหญ่ๆมากขึ้น แต่ spending per head อาจจะลดลง
อืม อืมเขาก็อยากได้ราคาอือฮึ
ด้วยความระมัดระวัง ค่ะด้วยความระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ก็ยัง
ใช่ค่ะ
ยังมีประเด็นเหล่านี้อยู่
ค่ะ
แล้วก็ที่พักก็ค่อนข้าง เอ่อ ถือว่า เอ่อ อัตราการเข้าพักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางแห่งอาจจะร้อยเลยค่ะเพราะด้วยความที่
อืม อือฮึ
เอ่อ รัฐบาลสนับสนุนเรื่องเราเที่ยวด้วยกัน
ไม่น่านะคะ จองเข้าไปนี่เต็มหมดเลย
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นช่วงพีคด้วยนะคะที่ว่ามีกิจกรรมหลาย
<laughs> ค่ะใช่
ๆอย่าง
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเขาใหญ่มาราธอนแล้วก็อันที่
ค่ะ
เอ่อ พี่เต้พูดถึงดอกไม้บานอีสานม่วนชื่นที่จะมีที่จิมทอมสัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในกิจกรรมจิมทอมสันนั้นมี เอ่อ อะไรให้เราได้ไปสัมผัสบ้างอะคะ
คือปีนี้เนี่ย ด้วยทุกปีเขาจะเน้นเรื่องงานประติมากรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็งานศิลปะที่สอดรับในธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ปีนี้ก็
อืม
ก็เรียกว่าเท่าที่คุยกับผู้จัดงานนะคะ น้องเขาก็บอกว่าเนี่ย เอ่อ เป็น near normal ก็คือเข้าไปอยู่ทำตัวเกลือกกลิ้งกับดอกเมิ้งดอกไม้ได้เลย คือคือปี
อื
ปีอาจจะแบบถ่ายกับดอกทานตะวันห่างๆหน่อย
ม
แต่ปีนี้เดินเข้าไปลงในทุ่งได้เลย
ค่ะ
คง
อือฮึ
คงจะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวพอควร
หนึ่งวันนี่หมดไหมคะ เพราะเห็นบอกพื้นที่ตั้งหก
<chuckles>
หกร้อยกว่าไร่
ร้อยไร่ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เท่าเท่าที่เคยไปทุกปีก็หมดนะคะ
อือฮึ อืมก็ก็
แล้วก็มีเป็นหมู่บ้าน แล้วก็ เอ่อ มีการแสดงการทอผ้า ศิลปหัตถกรรมค่ะ
อือฮึ
จะผัดหมี่โคราช อะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็คือคือ
ม
หรือว่าก็มีทางเลือกสองทาง คือจะกลับมาแวะพักที่ปากช่องก็ได้ หรือไปพักในเมืองก็ได้ค่ะ
ก็เห็นมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม แต่ก็จะเป็นของทางอีสานใช่ไหมคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เราก็ได้สัมผัสกับความเป็นอีสานจริง ๆ แต่ว่า
ใช่
ใช่
อีสานเขาเรียกอีสานเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ ใช่
ใช่
ขอบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ชายแดนติดติดกับกรุงเทพ
ใช่ค่ะเพราะว่า เอ่อ นครราชสีมาเนี่ย สามสิบสอง อำเภอ
ค่ะ
แล้วปากช่องเนี่ยเป็นอำเภอแรกของประตูสู่อีสาน
อือ
ประตูเขาเรียก
แล้วมันก็ค่อย
ฮึ
ว่าประตูสู่อีสาน
ใช่แล้วค่อยๆไล่ไปค่ะ
อืม ตัวเขาใหญ่เองก็กินอยู่พื้นที่หลายจังหวัดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสี่จังหวัดค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยต้องให้พี่กรณ์เล่าถึงตัวอาหารนิดนึงค่ะว่า
ครับ
โปรแกรมที่สมมติเราอยากจะไปทานนะคะ ครัว ร้าน เอ่อ สเต็กตัวพ่อเนี่ย เมนูแนะนำคืออะไร
อ่า
แบบ
ของที่ร้านนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นสเต็กตัวพ่อเนี่ยแน่นอนครับ อ่าถ้าไปเนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรฮะ ผมพยายามจะสื่อสารหรือว่าทุกคนไปก็อยากจะ มื้อหนึ่งอะฮะ
ค่ะ
ถ้าไปเขาใหญ่
อือฮึ
หรือว่าไปปากช่องเนี่ยก็อยากจะทานสเต็กนะฮะแต่ว่าแต่ไปทีมันก็หลายมื้อนะฮะ
ค่ะอือฮึ อืม
<coughs> ก็คือหนึ่งหนึ่งมื้อเนี่ย
ค่ะ
อ่าต้องทานสเต็กแต่ถ้ามาทานสเต็กที่ร้านดีๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็แล้วแต่ว่าจะบางคนก็คิดว่าคำว่าสเต็กก็คือเป็นเนื้อ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เอ่อร้านสเต็กต่างๆใช่ก็ก็จะมีการปรับตัวไม่ใช่ร้านผมร้านเดียวนะทุกร้านนะจะมีจะมีทุกทุกทุกอย่างที่เพราะเพราะการไปทานอ่าบางทีเดี๋ยวนี้คนไทยนะนิยมทานหมู
หมูก็มี ค่ะ ค่ะ
ทานหมูทาน
อืม
ปลา
ปลาทานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เราก็ต้องดูผู้บริโภคเป็นหลักนะเราก็ต้องปรับตัว
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเมนูหลังๆมาเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมีตั้ง
แล้วแต่เรียกว่าตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้
ใช่
ค่ะ
ทุกระดับนะคะ ลุก ทุกกลุ่มวัยด้วย
ใช่
เพราะจริงๆ ตัวแฮมเบอร์เกอร์เองก็เป็นอาหารที่ทานง่าย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะ ซื้อแล้วก็ใส่ถุงแพ็กไปทานบนรถ แล้วก็ไปตามที่พี่เต้บอกนะคะ ไปจุดต่างๆนะคะไปแวะดูพิพิธภัณฑ์หรือว่าไปดูความสวยงาม
ใช่ ค่ะ
อันนี้ผมยังไม่ได้ตอบว่าเมนูไหนที่เด่น
ในทุ่ง อ้อเมนูไหนเหรอคะเนี่ย ตรง
น่า เร็ว ตอบเลย
เบอร์เกอร์นี่เป็นอันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านใน
อืม
ค่ะค่ะ
ปากช่องแต่จริงๆแล้วที่ร้านเราก็จะมีสเต็กแบบเป็นพรีเมียม
อื
นะฮะ
ม
อ่าเป็นแล้วแต่ว่าเป็นเนื้อ เป็นหมูเป็นอะไรนะแล้วก็ที่ร้านเราจะพิเศษก็คือเราจะไม่หมักเนื้อ
อื
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือความที่
ม
จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็โรยโรยแค่เกลือกับพริกไทยแล้วก็
ค่ะ ที่ที่ทราบมาใช้เตาถ่าน
ย่าง ใช้เตาถ่านด้วย
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว
ครับผม
ฉะนั้นอะไรก็ตามที่อาหารที่ใช้เตาถ่านน่ะจะมีความหอม
มีมีกลิ่น
แล้วรสชาติมันจะได้ ได้ถึง
ใช่เป็นร้านเล็กๆนะฮะแต่แต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
เอ่อตอนแรกๆก็เอ่อบอกทางทีมงานว่าถึงแม้วันนี้จะขายได้จานเดียวเนี่ยก็ต้องจุดถ่านให้ติดแล้วก็
เหมือนไก่ย่างนะคะ
ทำให้
เหมือนเหมือนเรา
อ่า
เรา เราย่างไก่ก็เตาถ่านแล้วก็
แต่จริงๆพอ พอจุดแล้วเราเริ่มย่างเนี่ย กลิ่นเขาจะชวนให้คนแวะ
ใช่
ใช่ๆ
เข้ามาเอง อันนี้
ๆ
ใช่
มันเป็น เป็นเรื่องของธรรมชาติที่
นอกนอกนั้นผมก็ยังมีอีกหลายเมนูนะฮะมีเอ่อสปาเกตตี้ขี้เมา
ค่ะ อืม
อืม
สไตล์แบบไทยๆก็มี
อืม
ค่ะ
นะฮะที่เป็นชามชามอ่าเล็กๆนะฮะ
อือฮึ
วางในเต็มเต็มตรงนี้เลยนะฮะเป็นชามใหญ่
อ๋อชามเล็ก ๆ นั่นน่ะค่ะ <chuckles>
ชามเล็ก
<laughs> และ
แสดงว่าทาน ก ยกกันได้ ทานได้กันทั้ง
ๆ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ในร้านก็จะมีความหลากหลายผมเชื่อว่าร้านอาหารในในเขาใหญ่ปากช่องเนี่ยทุกร้านก็จะมีความหลากหลายกัน
ครอบครัวใช่ไหมคะ อือฮึ ค่ะ
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็น
แต่แต่ที่สำคัญสเต็กตัวพ่อนี่ราคาคนไทย
อา
อ่า
อัน
อา
อันนี้อันนี้
นี้อันนี้
เนี่ยนะคะ
สัมผัสได้
อันนี้
ใช่ไหมคะ
ในยุคค่ะ
คือคนอยากทานสเต็ก พอบอกสเต็กปุ๊บเนี่ย คิดคำนวณเงินในกระเป๋าแล้วเอ๊ะ
อืม
จะพอไม่พอ แต่ถ้าเข้าร้านนี้ อะ เอาอยู่
เมนูเมนูสเต็กนะฮะที่ร้าน
ค่ะ
มีแค่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ทานได้แล้วครับ
อ๋อ
โอ้โฮ แสดงว่าอีก
แถมน้ำเปล่า
อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่งแถมเป็นน้ำเปล่า
<chuckles>
<chuckles> เป็นน้ำใจค่ะ บางทีเขาน้ำนี่เขาเรียกว่าน้ำใจ
ครับ นั่น นั่นคือเราได้ ได้เมนูที่พิเศษนะ ไม่ใช่เมนูเป็นสเต็กไก่
ค่ะค่ะ อือฮึ
ละราดด้วยซอสส้ม
ก็
อืม
อืม อันนี้จะเป็นเมนู
ใครแวะเวียนไปก็ต้องไปลองแวะชิมนะคะ ของ
ครับ
เอ่อ คุณกรณ์นี่มีหลายสาขาด้วย
มีหลายสาขาแต่จริงๆแล้วคน
ค่ะค่ะ
ไปตรงไหนดักหมดนั้น
ที่ไป คนคน คนที่ไปเที่ยวปากช่องเขาใหญ่เนี่ย
<chuckles>
ผมผมเชื่อว่ามันได้ความหลากหลายของ
ค่ะ
เขาเรียกว่า บางทีไอ้ ไอ้เส้นถนนธนรัตน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
บางทีเราจะ เราจะพูดได้ด้วยซ้ำไปว่าเป็นเหมือน ฟู้ดสตรีท นะฮะ
อา
อืม
คือแต่ว่ามันไม่ ไม่ได้อยู่มาข้างทางเท่านั้นเองจะซ้ายขวา
ซ้ายมีอะไรขวา
ใช่ๆ
ซ้ายขวา
ซ้าย ขวา มันจะแบบมีอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจ
เยอะมากเลย
เอ๊ะ แวะตรง
เยอะ
ค่ะ
นี้ดี
มาก
ใช่
ไหมเอ๊ะ อันนี้ยังไม่ได้
ใช่
ใช่
แวะเดี๋ยวคราวหน้ามาแวะ
ใช่
ใช่
จะเป็นอย่างงี้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ก็ก็ถึงบอกว่าเป็นเสน่ห์
ก็ถือว่าเป็นร้าน เสน่ห์แล้วก็ เอ่อ มาตรฐานที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ของพอดีผมอยู่ในชมรม
ค่ะ
อ่า ของผู้ประกอบการร้านอาหารเขาใหญ่ปากช่องเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง มาตรฐาน หรือว่ามาตรฐานเราเนี่ยพยายามเราสร้างมาตรฐานขึ้นมา
อือฮึ
โดย อ่า มีหลายมาตรฐานนะฮะ ตอนนี้
อือฮึ
ราชการหรือว่ามาตรฐานอะไรที่จะทำให้นักท่องเที่ยว เอ่อ มีความหนึ่งคือ อ่า สะอาดปลอดภัยนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือมีเรื่องของโควิดด้วยนะฮะ
อ๋อก็ดูเรื่องของ
อืมค่ะ
เอ่อ Social Distance นะคะที่
ค่ะ
ครับ
ทำให้คนมาทานอาหารแล้วไม่ต้องห่วงว่าที่นี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นลาวก็เช่นกันใช่ไหมคะ มีเมนูอะไรที่ ที่พี่เต้แนะนำบ้างคะ
<laughs>
เผื่อแวะไปแล้วจะได้ไปทาน
ตำหลวงพระบาง
อ๋อค่ะ
ผัดหมี่โคราช
ค่ะ
ค่ะ
ผัดหมี่โคราชนี่เป็นแบบ Signature เลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เราอยากจะเน้นมาก ๆ คือเราทำงานร่วมกับชุมชน
ๆ ค่ะ
เราใช้ผักที่ปลูกในชุมชน
ก็ชาวบ้านก็เอาผักที่จะเรียกว่าปลอดสารพิษก็ได้
ค่ะ
เพราะอากาศตรงนั้นมันค่อนข้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
confirm ฮะ
confirm ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เต้ไปไหนเนี่ยเอาตะไคร้ไปเป็นของฝาก
<laughs>
เป็นเป็นเมนูที่เรียกว่า
เออ ค่ะ
เอ่อ ถ้าใครอยากต้องเป็นสัมผัสอาหารรสจัด
ค่ะใช่อาหารท้องถิ่นค่ะท้องถิ่น
นะคะเป็นลาวแต่ว่า จริงๆอาหารที่ ที่ ที่สะอาดปลอดภัย แต่ว่าก็ต้องมีรสชาติของความอร่อยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ท่านนายกสมาคม
<chuckles>
เชิญชวนค่ะ เชิญชวนสำหรับการที่เราจะไปดอกไม้บานอีสานม่วนชื่น แล้วก็ยังไปสัมผัสอากาศ สัมผัสกับความงดงามและรสชาติของความอร่อยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ก้อย คือเขาใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าอาหารดี อากาศดี คนดี เอ่อ แล้วก็นำไปสู่เรื่องสุขภาพดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นเรื่องการทำพืชผักอาหารปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
ให้ผู้มาเยือนเนี่ยมีความสุข และโดยเฉพาะในยุคที่เราทุกคนต้องใส่ใจสุขภาพ เขาใหญ่ปากช่อง หรือเลยไปถึงเพื่อนบ้านเราวังน้ำเขียว หรือจะเลยไปในจังหวัดต่างๆ เอ่อ อำเภอต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย แค่แวะเราอะนะคะ มาหนึ่งคืน แล้วก็แวะร้านอาหาร ร้านกาแฟ เอ่อ มีอาหารให้เลือกหลากหลายเนี่ย หรือแม้แต่สตรีทฟู้ด เอ่อ ในตลาดโต้รุ่งเนี่ย ก็แค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ ยังไงเชิญชวนนะคะ หนาวนี้ที่เขาใหญ่ มีทั้งดูดาวดูดวงนะคะ หรือว่าขึ้นไปดูสัตว์ที่เขาใหญ่ค่ะ
ก็ดูได้หลายอย่างนะคะ ดูดาวดูดวงดูสัตว์ แล้วก็ยัง <laughs> ยังได้ดูสิ่งที่เรา เอ่อ เข้าทำให้เรามีความสุขก็คืออาหารที่ทำให้อิ่มท้องแล้วก็อร่อยนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เอ่อ เทศกาลในช่วงหน้าหนาวนะคะ ตั้งแต่ ห้า ธันวาจนกระทั่งถึง สาม มกราคมเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเสาร์อาทิตย์ค่ะ ไปได้ทุกวัน เพราะว่าที่นั่นเปิดทุกๆที่เปิดต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่เราอยากจะไปกับครอบครัว แล้วก็ไปหาความสุขในช่วง Long Weekend ก็ได้นะคะ ตรงนี้อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ได้ไปช่วยกัน อย่างน้อยเราก็ทำให้บรรยากาศของเขาใหญ่เนี่ยคึกคักมากขึ้น แล้วก็ได้มีการจับจ่ายใช้สอยช่วยทำให้ เรียกว่าประชาชนนะคะ ในพื้นที่เขาก็ได้มีโอกาสได้ทำงาน แล้วก็ได้มีรายได้ที่สำคัญก็คือได้บริการให้พวกเราได้มีความสุขทั้งอิ่มและอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพันชนะวัฒนเสถียรนะคะ นายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ และก็คุณนิกรศรีวิไลนะคะ ท่านอุปนายกฝ่ายธุรกิจร้านอาหารสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ ซึ่งเรามั่นใจค่ะว่าทั้งสองท่านนะคะ ตลอดทั้งเดือนอยู่ทุกวันเพื่อรอต้อนรับทุกๆท่านที่จะไปสัมผัสที่เขาใหญ่ด้วยกันค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืม